อมลงไปเรื่อยเจออัน เพจปลอมปลอมเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงเลขหนึ่งเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงติดตามเข้าไปเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่งจะไลฟ์เพจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักสำนักเต็งหนึ่งตลอดนะคะ ในกลุ่มหนึ่งลงให้แล้วนะคะแต่ว่าเลขที่ได้จากวัดจุฬามณีรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ หลายคนบอกทำไมไม่มาปล่อยเครื่องรางเลยรอ F นานแล้วไม่ได้ F นานแล้วอยาก F เครื่องรางเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวกลับมาไลฟ์นะคะเพราะว่างานหนึ่งเยอะมากๆมากๆมากๆเลยช่วงเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากเอ่อหลังจาก วันที่สามสิบนะคะหลังจากวันที่สามสิบจะมาไลฟ์ ให้บ่อยๆนะคะจะมาไลฟ์ให้บ่อยๆเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะคะเพจที่หนึ่งปักหมุดด้วยนะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ แล้วงวดนี้เลขเข้าเลขเฮงเลขปังสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างหนึ่งขออย่างเดียวขอเก้าบาทร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะคะหนึ่งบอกเลยว่า สิ่งที่หนึ่งบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หนึ่งมอบให้กับเขาเรียกว่าพระ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจนะคะ มันคือแอปอะไรอ่ะ อ่ะหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะไลฟ์เลขธูปปู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะ ฝากนะคะ วันนี้สวยจังเลยขอบคุณค่ะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ